ที่คลาสสิกมากครับล้มเจ้าอีกแล้วไอ้พวกนี้ ผมไม่อยากพูดเยอะ เจ็บคอ แต่ผมอยากจะพูดอย่างนี้ครับพี่น้อง ผมเตือนเลยนะครับให้สติเลยนะครับ ว่าสิ่งที่เป็นอันตรายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ ของประเทศเรานั้น สิ่งที่อันตรายที่สุดก็คือไอ้พวกไอ้ห้อยไอ้โหน พวกที่เป็นลิงหลอกเจ้าทำมาหากิน อ้างความจงรักภักดีนี่แหละครับอันตรายที่สุดใช่ไม่ใช่ ถูกไหม ปีนี้เลือกตั้งคราวนี้มีข้อหาใหม่ครับ ไอ้พวกส้มไม่รักชาติ อ่าไม่รักทหาร ไม่รักชาติทั้งๆทที่ส้มเป็นฝ่ายค้านกูไม่เกี่ยวอะไรเลย รบกันเพราะว่าบริหารสถานการณ์ไม่ได้ หลานกับอังเคิลเข้าไปคุยกันจนบานปลายเป็นสงครามเกี่ยวอะไรกับส้มวะ แล้วเอามาหากินนะครับน่ารังเกียจที่สุด แข่งกันรักชาติ เอาชีวิต พี่น้องทหารที่ต้องสูญเสียในการปฏิบัติหน้าที่ เอาความเดือดร้อนของพี่น้องในทางชายแดนมาหาเสียงกันอย่างน่าไม่อาย น่ารังเกียจ และเวลาพูดถึงเรื่องรักชาตินะครับ ไอ้พวกนักการเมือง โอ้โห จะไม่ยอมสูญเสียแผ่นดินไทยแม้แต่ตารางนิ้วเดียว และไอ้พวกนักการเมืองที่ไปจับมือสมคบคิดกับไอ้พวกทุนเทาสแกมเมอร์ฟอกเงิน มันมาเป็นนอมินีซื้อแผ่นดินไทยทุกวันวันละเป็นพันเป็นหมื่นไร่ รักชาติกันแบบไหน พวกนักการเมืองที่ไปสมคบกับอนุญาตให้ทุนเทาเข้ามาทำลายธุรกิจร้านค้าของพี่น้องคนไทย ไอ้พวกนี้รักชาติกันแบบไหนครับ ตอบหน่อย พวกนักการเมืองที่สมคบคิดกับทุนเทา เอาเงินเทาเทามาติดสินบนตำรวจติดสินบนข้าราชการซื้อนักการเมืองเข้าไปในสภา รักชาติกันจนน้ำลายไหลไปถึงไหนแล้ว ใช่ไม่ใช่ แม่ พอเวลาพรรคส้ม พูดว่ามีส้มไม่มีเทา ดิ้นกันใหญ่ครับเป็นไส้เดือนถูกน้ำร้อนลวก วันก่อนพี่ที่เคารพของผม หัวหน้าแผนกประชาธิปไตยของพรรคการเมืองพรรคหนึ่ง บอกว่า มีส้มไม่มีเทามันจุดไม่ติดแล้ว ติดไม่ติดไม่รู้ครับ สิ่งที่ผมรู้ก็คือว่าวันไหนมีรัฐบาลประชาชนพวกนักการเมืองที่ไม่ไม่สมคบคิดกับเบนสมิธ จะซื้อหุ้นบางจากมาจากกองทุนประกันสังคม เอาเงินเทามาฟอกและจะไปหาผลประโยชน์จากแหล่งแก๊สในอ่าวไทยไอ้แท้งเอาตายแน่ มีส้มไม่มีเทาจุดติดหรือเปล่าไม่รู้ครับ แต่ถ้ามีรัฐบาลประชาชนพวกนักการเมืองคนไหนที่ไปช่วยกันฟอกเงิน ไปช่วยกัน หมกเม็ดบอกว่าจะผลักดันศูนย์กลางทางการเงินบอกว่าจะผลักดันคาสิโนถูกกฎหมายแต่หลังบ้านเตรียมเปิดช่องให้ฟอกเงินกันช้ำๆไอ้แทงเอาตายแน่ เขาหาเยอะมากเพราะ ผมฟังเขาหาเสียงผมจำนโยบายไม่ค่อยได้รู้แต่ว่าลุมด่าอะไรพรรคส้มบ้าง มาอีก บอกว่าการที่พรรคส้มไปตัดสินใจ โหวตอนุทินเป็นนายก เพื่อแลกกับการมีประชามติรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เป็นการทำให้ฝ่ายอนุรักษ์นิยมเข้มแข็ง ผมฟังแล้วก็ แม่ พูดไม่คิด พูดไม่ดูเงาหัวตัวเองเลย จำไม่ได้หรือครับ พรรคพวกไหนกัน ไปดิวเจรจารับกันตั้งแต่ก่อนเลือกตั้งปีหกหก ร่วมมือกันตกลงกันว่าหลังเลือกตั้งต้องทำยังไงก็ได้ไม่ให้พรรคส้มเป็นรัฐบาลพรรคก้าวไกลเป็นรัฐบาลไม่ยอมให้พิธาเป็นนายก เพื่อแลกกับการให้ใครบางคนได้กลับบ้านจำได้ไหม เงาหัวตัวเองเห็นหรือเปล่า หักหลัง พี่น้องประชาชนที่ต่อสู้เกียงบ่าเกียงไหลกันมากี่ครั้งแล้ว เห็นเงาหัวตัวเองบ้างไหม ข้อหาล่าสุดช้ำๆเลย ขู่พี่น้องประชาชนครับ ดูถูกพี่น้องประชาชน บอกว่าอย่าไปเลือกไอ้พรรคส้มชอบแค่ไหนก็อย่าไปเลือก เพราะเลือกไปเขาก็ไม่ยอมให้เป็นรัฐบาลเขาจะทำลาย เป็นไปไม่ได้ที่พรรคประชาชนจะได้เป็นรัฐบาลพี่น้อง ผมไม่อยากเถียงด้วยนะครับ แต่ผมอยากจะบอกอย่างนี้ครับ ปีหกสองสมัยพรรคอนาคตใหม่ เขาก็ดูถูกดูแคลนครับบอกว่าไอ้พรรคน้องใหม่แบบนี้ อ่อนประสบการณ์ มีสสห้าคนก็บุญหัวแล้ว เป็นไงครับปีหกสอง แปดสิบเอ็ดคน ปีหกหกพรรคประชากล้าอนาคตใหม่ถูกยุบกลายเป็นพรรคก้าวไกล เขาก็บอกว่ากระแสประชาชนไม่มีทางสู้กระสุนไม่มีทางสู้บ้านใหญ่พรรคก้าวไกลยังไงก็ไม่ชนะเลือกตั้ง เป็นไปไม่ได้ และเป็นไงครับปีหก พรรคอันดับหนึ่งพรรคก้าวไกลหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดเสียงจำได้ไหม ปีหก เก้า หลายปีเกิน ปีนี้มาบอกเหมือนเดิมเลยเป็นไปไม่ได้เป็นไปไม่ได้ ก็ให้มันรู้ไปครับว่าเป็นไปไม่ได้เลือกตั้งคราวนี้ไม่มีสวมาเลือกนายกอีกแล้วนะครับ ถ้าพี่น้องประชาชนลงฉันทามติให้ใครชนะการเลือกตั้งถล่มทลาย ใครหน้าไหนจะขวางมติมหาชนก็ให้มันรู้ไป ยอมไม่ยอม ยอมไม่ยอม พี่น้องครับ พยายามกันมาก เพื่อไม่ให้พรรคประชาชนเป็นรัฐบาล ใช้ทุกวิถีทาง อิทธิพลเงินทอง กลไกอำนาจรัฐ เพื่อสกัด รัฐบาลประชาชน ทำยังไงก็ได้ ไม่ให้ชนะการเลือกตั้ง หรือถ้าชนะการเลือกตั้งก็ต้องชนะให้น้อยที่สุดเพื่อพวกเขาที่เหลือทั้งหมด จะไปจับมือกันตั้งรัฐบาลหน้าเดิมๆหน้าเดิมๆเอาไม่เอา ยอมไม่ยอม กลัวกันมากครับพี่น้อง เขากลัวอะไร กลัวกันขนาดไหนครับ บางพื้นที่นะครับ บ้านใหญ่บ้านนู้นบ้านนี้ที่ผ่านมาเป็นไงครับแข่งกันดุเดือดครับแข่งกันแจกแข่งกันซื้อแข่งกันใช้อิทธิพลแข่งกันไปแข่งกันมาพรรคไอ้ส้มเป็นสสเขตเฉยครับ รอบปีหกหกนะ คราวนี้ทำไงกูไม่แข่งกันแล้วพื้นที่ไหนหัวได้หัว แบ่งเขตกันลง รวมหัวกันหนึ่งต่อหนึ่งพรรคส้มมันจะได้สอบตกให้หมด สู้ไม่สู้ แน่แล้วพรรคบางพรรคนะครับแถวปากน้ำเนี่ย ลงทุนถึงขนาดไปจับมือบ้านใหญ่ที่หนีคดีทุจริตไปเปิดบ่อนที่เขมร จับมือกัน เพื่อหวังจะชนะพรรคส้ม แบบนี้เราไม่เอาใช่ไหม เอาไหมเนี่ย กลัวกันหนักครับ กลัวอะไร พวกเขากลัวอะไรครับพี่น้อง เขากลัวว่าการเมืองมันจะเปลี่ยนไป เขากลัวว่าการเมืองมันจะดีขึ้น เขากลัวว่าการเมืองมันจะเป็นของประชาชนมากขึ้นเขากลัวว่าการเมือง ภายใต้รัฐบาลสีส้มเขาจะทำมาหากินกันไม่ได้ อีกต่อไปแล้วครับ ดังนั้น การเลือกตั้งที่จะมาถึง มันจึงไม่ใช่แค่การเลือกนโยบายที่เราชอบเป็นเรื่องๆเท่านั้นนะครับ แต่มันกำลังหมายถึงการเลือกอนาคต เลือกตั้งเพื่อเลือกว่าประเทศไทยจะมีอนาคตแบบไหน การเมืองแบบไหนที่พี่น้องประชาชนต้องการ นี่คือความหมายที่สำคัญอย่างยิ่งของการเลือกตั้งวันที่แปดกุมภาพันธ์นี้ครับ ขอเกินเวลาสักนิดนะครับ ยอมไม่ยอม <laughs> อ่า แล้วมันมีเรื่องแปลกอย่างหนึ่งครับการเลือกตั้งครั้งนี้ครับแต่จบแล้ว มีเรื่องแปลกมากเลย สื่อมวลชนครับนักวิเคราะห์การเมืองเขาพูดกันเปิดเผยนะ บอกว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ต่อให้พรรคส้มชนะการผลการเลือกตั้งจะเป็นยังไงไม่รู้ล่ะแต่เขาล็อกนายกรัฐมนตรีไว้แล้วครับ เขาล็อกไว้แล้วบอกว่า นายกก็นายกคนเดิมอนุทินชาญวีรกูล แม่อย่าเพิ่งไปโห่พี่หนูของผม เก็บเสียงไว้แล้วไปกาพรรคส้มทั้งสองใบ มันแปลกไหมพี่น้อง โพทุกโพ กระดานทุกกระดานสำรวจยิ่งใกล้วันเลือกตั้งพรรคส้มยิ่งนำพรรคส้มยิ่งนำล่าสุดสมุทรปราการขอขอบคุณมากบอกว่าจะเลือกพรรคประชาชน สี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ขอบคุณจากหัวใจ แต่เอาชัวร์ๆขอ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยได้ไหมไม่ต้องลุ้น ยิ่งไม่มีสวนี่เขายิ่ง ดิ้นกันหนักครับ ตอนนี้ มีเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์แล้วนะครับ โอ้โหไปพยายามสร้างกระแส บอกว่าถ้าไม่ต้องการเห็นรัฐบาลประชาชนไม่ต้องการให้พรรคประชาชนมาบริหารประเทศต้องเลือกตั้งเชิงยุทธศาสตร์เลือกสีน้ำเงินเท่านั้น เลือกไปเลยเกียรติส้มนะ ก้มหน้าก้มตากาน้ำเงินทั้งสองใบ เขากระโดงไม่ต้องสนหัวสวไม่ต้องแคร์ จะไปโกงกินอะไรกันก็ไม่ต้องสนใจอดทนเอา จะ รัฐบาลสีน้ำเงินจะมี รัฐมนตรีค้ายาค้าแป้งเปิดบ่อนค้ามนุษย์ อย่าเพิ่งไปสน สกัดไอ้ส้มก่อน ถ้าไม่สบายใจมองหน้าสุภจีให้สบายใจ คนเดียวอย่ามองหน้าคนอื่นเป็นอันขาด เอาไหมเนี่ย ดังนั้นครับผมจะจบแล้วผมจะบอกว่าอย่างนี้ครับ ดังนั้นการเลือกตั้งครั้งนี้ มันเป็นการเลือกอนาคต แล้วอนาคตที่ว่าก็มีสองสีแค่นั้นแหละครับ อนาคตสีน้ำเงิน อนาคตสีส้ม อนาคตสีน้ำเงินผมฟันธงบ้าง ถ้าอนาคตหลังแปดกุมภาเป็นสีน้ำเงินประเทศไทยจะยอมจมอยู่กับที่เก่าย่ำอยู่กับที่ อยู่กับการเมืองแบบเดิมๆที่แก้ปัญหาชีวิตของพวกเราไม่ได้ พาประเทศไทยมาตกต่ำอยู่จนถึงวันนี้ แต่ถ้าพี่น้องสมุทรปราการพี่น้องคนไทยเห็นตรงกับพวกผมว่า เราทนไม่ไหวอีกแล้ว เราทนอยู่กันแบบนี้ไม่ได้อีกแล้ว ทำมาหากินกันไม่ได้อีกแล้ว ลูกหลานเหลนโหลนไม่มีอนาคตอีกแล้ว เราต้องการใช้อำนาจที่เรามีหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงเท่าเทียมกัน สร้างอนาคตใหม่ให้กับประเทศ สร้างรัฐบาลของประชาชนไปด้วยกันเอาไม่เอา ถ้าพี่น้องไม่เอาแบบเดิมอีกแล้วแปดกุมภาเดินเข้าคูหาครับ ด้วยความหวังถึงอนาคต ที่สดใสเรืองรองที่จะสร้าง อนาคตให้กับพวกเราและลูกหลาน บัตรประชามติหนึ่งใบ กาเห็นชอบไปเลยครับให้มีการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ เพราะ เราปล่อยให้ประเทศของเราอยู่ภายใต้ รัฐธรรมนูญที่ออกแบบมาให้สวที่หัวกันมา ควบคุมเบ็ดเสร็จไทยหัวสวได้ควบคุมองค์กรอิสระเบ็ดเสร็จทั้งหมดปปชกกตศาลรัฐธรรมนูญปปงสตงอะไรไม่รู้ ถูกกุมอำนาจอยู่ในมือกลุ่มเดียวกันเอาไม่เอา
อ้าว